美男チョコデコレーション、皆が望む理想に憧れて、美男チョコデコレーション、個性や情は全部焼き払い。
สวัสดีครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องเซรันเซรันอีกเช่นเคยยู วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox อีกแล้ว เป็น Roblox คลิปที่2ของช่องแล้วมั้ง วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ The Amazing Digital Circus Story ก็คือ The Amazing Digital Circus เนี่ยเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่โคตรดีโคตรดังในเมื่อ ปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว เราก็จะเข้ามาไปเล่นเลยเพราะว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วกันนะ เกมก็จะเริ่มแล้วแหละ เราก็จะเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องเลย นะครับผม เคนพูดว่าอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพร้อมนี่ นี่พร้อมนี่นะครับผม ซูโบกิงเกอร์ อันนี้ไม่ได้ใจอันนี้ชื่อแจ็ค คอฟโม ถ้าเน็ตผมไม่ดีก็ขออภัยด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ เน็ตค่อนข้างกาก เมื่อเราเข้ามาในนั้นก็จะนั่นแหละ ดูดิ จริงๆในตัวการ์ตูนอะแจ็คนี่โคตรหล่อเลยเป็นกระต่ายที่โคตรหล่อ คือสเปคฉันไม่ใช่คนนะเป็นกระต่ายสีม่วง น่ารักปุ๊กปิ๊ก หล่อ ชื่อเราจะได้ชื่อว่าอะไร กันนะ ขอชื่อไม่แย่แล้วกันนะ ชื่อว่า เดย์ เดย์ ชื่อเบย์ ขนาดภาษาไทยเลยยังอ่านไม่ออกเลย เป็นจริงนะ เคนเหมือนจะให้เล่นเกม จับตัว อะไรสักอย่างที่เหมือนในเรื่องที่มันจะเป็นแบบในตัวนี้คือ น้องน่ารักนะในเรื่อง นางก็จะให้จับกี่ตัวไม่รู้ แต่มันจะมาจับกี่ตัว จับหมดแล้ว อันนี้ก็จะเหมือนในเนื้อเรื่องก็คือจะพาเราไปเจอคอสโมก็คือไอตัวตลกนี่ แล้วก็ เหมือนคอสโมจะกลายเป็นอะไรสักอย่างมั้งถ้าใครเคยดูก็จะรู้เรื่องจะตอนเพราะเขาน่าจะเอามาจากในตัวการ์ตูนจริงๆเลย นี่ไงคอสโมกลายเป็นนามธรรมไป วิ่ง ง่ายจริงๆมันง่ายนะ นางชื่อดากาต้าใช่ไหมดากาต้า เนี่ยในเรื่องนะเป็นกระต่ายที่หล่อมากจริงไอ้แจ็คอะนางเป็นกระต่ายที่โคตรหล่อ ให้เราหาทางออก ที่ถูกต้อง แล้วก็มันจะมีตัวพวกนามธรรมด้วยนามธรรม เราต้องพยายามหลบนะไม่งั้นเราเสียเลือดแน่ๆ ต้องหาห้องที่ถูกต้องไปเรื่อยๆนะ นี่ถูกแล้วถูกแล้ว ลักษณะก็จะคล้ายๆในเรื่องเลยที่เป็น ที่พอมนี่ไปที่เหมือนแบบ นางต้องการออกจากที่นี่ไปแล้วก็นางไปเจอประตูพอดีแล้วก็นั่นแหละ นางก็จะเปิดประตูไปเรื่อยๆแล้วก็ไปโผล่ที่นั่นแหละ คนเคยดูจะรู้ครับ ห้องนี้ถือว่าถูกต้อง คือมันจะเป็นห้องโล่งๆนั่นแหละ ถ้า spoil ก็คือ ถ้าเราเข้าประตูนั้นไป เราจะไปโผล่ที่ม่วงเวิ้ง ที่ที่เคนอยากให้ไปที่สุด Obby มันก็ไม่ง่ายค่ะ ไม่ต้องซีเรียส เวลาก็ให้ก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้น้อย 30 วิ คือเพื่อนอะตายหมดแล้วเว้ย แต่เราเหลือคนเดียว เหลือคนเดียว ตลอด ไม่ให้เราทำอะไร ว่าตึง ฉันดูอยู่คนเดียวอย่าใช้คำว่า we we สิ อย่าใช้คำว่าพวกเราสิ โอ้ย ทำขอบโทษ เราต้องพยายามตีขอบของพวกนะครับ ที่เป็นนามธรรม แล้วก็หลบเส้นสีแดงตรงนี้ด้วย ทำได้ทำแล้ว คือตะกี้ใจเย็นมากอะที่เห็นอย่างเงี้ยคือใจเย็นอะเออ พยายามแบบตีที่สุดอะ พยายามใจเย็นที่สุดแล้วนะครับ นี่เราทำอะไรก่อน เรามีน้ำม่วงๆแล้วก็ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นของเพื่อนของเราครับผม โอ้โห ให้ดิฉัน obby อีกแล้ว ทำใจให้สงบครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ คือพยายามอย่าตกน้ำนะ ไม่งั้นฉันไม่มี obby ไม่ใช่ฉันไม่มี Robux จ่ายแน่นอนอะ มันมีแค่2 Robux ฉันจ่ายไม่ได้หรอก มันก็น่าจะเวลาประมาณนี้ 45มั้ง 15 วิ ทำใจให้สงบ อึ๊บ คือนางเป็นลมนะครับ ที่เห็นตัวละครลมอย่างเงี้ยก็คือนางเป็นลม เราควรจะไปทางไหน ขวาร้ายซ้ายดี เขาเชื่อว่า ซ้ายอ่ะมันจะดี เสมอ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกซ้าย เฮ้ย เลือกถูกว่ะ มันที่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับ นี่คือห้องของเรา โอเค คือมันเราแบบติดเข้าไปอยู่ในโลกเกมอะเออเราเล่น VR อยู่ Good Ending ก็คือแบบนี้ก็เป็นแบบสั้นๆนะ ง่ายๆ สบายๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเซรันเซรันของเราด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปละ บ๊ายบาย さよなら จุ๊ม